ก่อนอื่นผมก็ต้องขอขอบคุณสำหรับคอมเมนต์เสนอไอเดียและผลโพลโหวตจากทุกๆคนกันด้วยนะครับ แล้วก็เดี๋ยวเราจะมีโหวตคลิปเสาร์หน้ากันใหม่บน Twitter ตอนเที่ยงวันนี้นะจ๊ะ อย่าลืมเข้าไปกดโหวตกันด้วย และถ้าคลิปนี้ถึง 3,500 ไลค์ผมจะทำ challenge ถ้าฝนตก 2 รอบในคลิปเดียว รีวิว3 mod ไปเลยอ๋อแล้วก็ตอนนี้มีบางคนยังไม่ได้กด Subscribe ช่องผมเอาไว้ ถ้าหากชอบผลงานของผมแล้วก็อย่าลืมกดปุ่ม subscribe กันด้วยนั่นเอง เราเสียเวลาไปมากพอแล้ว เราไปรับชมผลงานของผมกันเลยดีกว่านะครับ เอาละครับสำหรับตัวของ mod แรกในวันนี้นะครับ ก็จะเกี่ยวกับเรื่องของการขุดเหมืองนั่นเองนะครับผมรู้หลายคนชอบขุดเหมืองแน่นอนนะครับ ถ้าท่านผู้ชมชอบขุดเหมืองอย่าลืมแสดงความคิดเห็นกันด้วยนะครับผมเอาละครับซึ่งอย่างแรกเลยนะฮะสำหรับตัวของไอเทมใน mod นี้ที่เราจำเป็นจะต้องมีก็คือตัวของโต๊ะอันนี้นั่นเองนะครับวิธีการสร้างตัวของ Wide Miner Table นะครับเราสามารถสร้างได้ตามนี้เลยนั่นเองนะครับผมคราวนี้นะครับเมื่อเราคลิกขวาที่ตัวของโต๊ะอันนี้นะครับ ก็จะเห็นนะครับว่ามันสามารถ craft อะไรได้บางอย่างนะครับ ซึ่งนั่นก็คือไอเทมใน mod นี้นั่นเอง ทีนี้ผมจะต้องแสดงวิธีการ craft ทุกอันให้ดูกันก่อนนั่นเองนะครับเพราะว่ามันเปิดวิธีการ craft แบบปกติไม่ได้ อย่างแรกเลยนะครับ ก็คือเดี๋ยวเราต้องใส่ไอตัวของ Iron Pickaxe ไว้อันหนึง ตัวของ Block of Iron แล้วก็ Ender Pearl กด build ออกมาปุ๊บเราจะได้ตัวของ Iron Vine Pickaxe นะครับ ทีนี้ต่อไปนะครับ iron เนี่ยมันจะมีเกรดต่ำกว่าตัวของ diamond นะครับ เพราะฉะนั้นเราสามารถสร้างตัวของ Diamond Vine Pickaxe ได้ด้วยนั่นเองนะครับผม แล้วก็สุดท้ายมันจะมีเกรดของ Emerald นั่นเองนะครับ ก็คือให้เราใช้ตัวของ Diamond Vine Pickaxe กับตัวของ Emerald เพื่อย้อมแมวให้กลายเป็น Emerald Vine Pickaxe นั่นเองนะครับผมเอาละครับคราวนี้เรามีทั้งหมด3 Pickaxe นะครับ ซึ่งทีนี้เดี๋ยวผมจำเป็นจะต้องเสกอีกอันนึงมาแทนนะครับ เพราะผมย่อยไปใช้เป็นไอตัวของ Emerald เรียบร้อยแล้วนะครับ คราวนี้เดี๋ยวเรามาพูดในสิ่งที่มันเหมือนกันกันก่อนนั่นเองนะครับสำหรับตัวของ Pickaxe อันนี้นะครับ ซึ่งอย่างแรกเลยมาผมเอาใส่เข้า inventory ของผมกันก่อนนะครับ อย่างแรกเลยก็คือมันสามารถขุดตัวของบล็อกแร่ได้นั่นเองนะครับ คือพี่ฟิวครับ มันปกติไอตัวของ Pickaxe ก็ขุดบล็อกแร่ได้อยู่แล้ว คือมันไม่ธรรมดาครับ ตรงที่ว่าถ้าเราขุดบล็อกแร่ที่มันสามารถหาได้ตามเหมืองแล้วก็ มันจะทำลายไอตัวของบล็อกแร่ที่ติดติดกันอะออกหมดเลยนั่นเองนะครับ อันนี้คือสิ่งที่มันสามารถทำได้เหมือนกันทั้ง3 Pickaxe เลยนั่นเองนะครับท่านผู้ชมนี่อ่ะผมขุด iron ออกมาก็จะออกมาเป็น block of iron นั่นเองนะครับท่านผู้ชมไปถึง iron ore นะครับ emerald ก็เหมือนกันครับก็จะทำให้มันขุดเร็วขึ้นนั่นเองนะครับท่านผู้ชมทีนี้นะครับเมื่อสมมติว่าเอ้ยพี่ฟิวครับมันมีไอตัวของแร่เนี่ยติดอยู่กับตัวของแร่อีกอันนึงอยู่อะถามว่าเวลาขุดแล้วอะมันจะขุดแค่แร่อันเดียวหรือว่ามันจะขุดทั้งกองเลยครับคำตอบคืออย่างนี้ครับ ออกทั้งกองเลยนั่นเองนะครับท่านผู้ชม แต่ทีนี้นะครับท่านผู้ชมอาจจะสงสัยเพิ่มเติมอีกนะครับว่าแบบเอ้ยพี่ฟิวไอแร่ที่ผมเห็นอยู่ตรงหน้าตรงเนี้ยครับมันคือแร่ที่ขุดออกมาปุ๊บอ่ะออกมาเป็นอย่างเช่นอ่ะขุด diamond ออกมาเป็น diamond เลยคือมันขุดออกมาเป็นแบบเม็ดแร่เลยครับถามว่ามันจะออกมาปรืดเดียวเลยหรือเปล่านะครับคำตอบคือใช่นั่นเองนะครับแล้วเวลามัน drop นะครับมันก็จะ drop ตามไอตัวของค่าของไอแร่ปกติเลยนั่นเองนะครับท่านผู้ชมก็คืออย่าง lapis เนี่ยขุด3อันได้บางทีก็ได้เยอะกว่า3บางทีก็ได้แบบ3เฉยๆก็ได้นั่นเองนะครับท่านผู้ชมอันนี้อาจจะงงนิดนึงผมคิดภาษาไทยไม่ออกแต่ว่าท่านผู้ชมน่าจะเห็นภาพเมื่อกี้แล้วนั่นเองนะครับ คราวนี้นะครับจะเป็นในช่วงของคำถามสำหรับตัวของ mod แรกนั่นเองนะครับท่านผู้ชม ซึ่งอย่างแรกเลยนะครับท่านผู้ชมอาจจะสังเกตแล้วนะครับว่าแบบเฮ้ยพี่ฟิวพี่มี obsidian อยู่ในตัวตั้งแต่ต้นคลิปแล้วครับถามว่าไอตัวของ obsidian นะครับดิถ้าผมวางแบบเนี้ยแล้วผมใช้ไอตัวของ pickaxe อันเนี้ยขุดนะครับ มันจะทำการแตกเหมือนไอตัวของแร่ปกติหรือเปล่านะครับเอาอ่ะผมอันนี้ผมตอบให้เลยแล้วกันนะครับว่าไม่นั่นเองนะครับท่านผู้ชม แล้วเมื่อกี้ผมขุดอยู่ไอ้นี่มันบินเฉี่ยว ผมขุดต่อไม่ได้เลยครับต้องมานั่งขุดใหม่เดี๋ยวมันไส้ว่ะแต่ไม่เอาดีกว่าครับขี้เกียจทำร้ายสัตว์ในคลิปนี้นะครับท่านผู้ชมที่จริงก็เป็นคนทำร้ายสัตว์กันนะครับท่านผู้ชมโอเคครับก็คือไม่นะครับคือพวกแบบหินอะไรแบบนี้ปกติอ่ะเราไม่สามารถขุดไอ้ให้มันแบบปรึดออกมาแบบไอในแบบอ้อไอ้ลอแร่ได้นั่นเองนะผมเมื่อกี้จะพูดอกับแร่ผสมเหมือนกันนะครับกลายเป็นอ้อกันเลยทีเดียวนะครับผมโอเคครับทีนี้นะครับมันจะมีอีกอย่างหนึ่งนะครับที่ท่านผู้ชมอาจจะสงสัยนะครับนั่นก็คือความแตกต่างระหว่าง3 pickaxe เนี้ยมันมีอะไรบ้างนะครับ ซึ่งอย่างแรกเลยนะครับก็คือเรื่องของ durability นะครับท่านผู้ชม durability อันนี้จะมี 30 100 แล้วก็ 250 นะครับแล้วก็ขุดเร็วไม่เท่ากันด้วยนั่นเองนะครับอย่าง pickaxe เหล็กอ่ะโอ้โหขุดช้าแบบช้ามากๆเลยนั่นเองนะครับแล้วก็ถ้าสมมติเราขุดเป็นแบบพวกหินปกติเสีย durability ด้วยนะครับเพราะฉะนั้นเวลาใช้ก็ระวังกันด้วยนั่นเองนะครับแล้วก็คำถามสุดท้ายครับมันยังไม่หมดครับผมมันยังมีอีกครับนั่นก็คือสำหรับตัวของไอ้ pickaxe นะครับมันเวลาเราเอาไปย่อยเนี่ยถ้าสมมติว่าเราใช้ไปแล้วนะครับเราสามารถเอาไปย่อยสร้างเป็นไอตัวของ Emerald ได้หรือเปล่านะครับซึ่งคำตอบก็คือได้นะครับแต่แป๊บนึงนะผมได้ยินเสียงอะไรวะ Oh my god โอเคครับ ท่านผู้ชมวันนี้โชคดีนะครับคุณได้ดู2 mod รีวิวภายใน1คลิปกันแล้วนะครับท่านผู้ชมถือว่าเป็นบุญตาของท่านผู้ชมแล้วกันนะครับท่านผู้ชมอ่ะผมปิดฝนแล้วโอ้ my god วันนี้ก็จัดไปครับ mod ที่2เดี๋ยวผมเอาต่อนะครับขอ mod ได้ให้เสร็จกันก่อนนะครับซึ่งอย่างแรกเลยนะครับเดี๋ยวผมพูดตรง point นี้ให้เสร็จก่อนนะครับ game mode creative ครับผมคราวนี้เดี๋ยวผมจะหยิบ diamond ผมก็มีเอ้ย emerald ผมมีเปล่าวะเออมีอยู่แล้วนี่หว่าผมจะครีเอทีฟทำไมวะเนี่ย game mode survival นะครับซึ่งทีนี้นะครับก็จะเห็นว่าผมใช้ไอตัวของ diamond wide pickaxe ไปแล้วทีนี้ถ้าผมเอาไปย่อยออกมาเป็นตัวของไอ emerald wide pickaxe นะครับ ก็ย่อยได้นั่นเองนะครับเพราะฉะนั้นถ้าสมมุติคุณใช้เหลือ1คุณเก็บไว้ย่อยเป็นตัวของ Emerald White Pickaxe จะคุ้มกว่านั่นเองนะครับท่านผู้ชม แล้วก็มีคำถามอีกครับมันยังไม่จบครับผม mod แรกนี่ค่อนข้างละเอียดอ่อนมากนะครับนั่นก็คือถ้าสมมติว่าผมอันเนี้ยผมต้อง creative mode แล้วครับทีนี้นะครับถ้าสมมติว่าผมมีตัวของDiamond Pickaxe นะครับอันนี้ผมสมมติเฉยๆนะครับท่านผู้ชมอ่ะ game mode Survival อีกรอบนึง แล้วทีนี้ถ้าผมขุดอ่ะสมมติผมขุดว่าอ่ะเหลือประมาณ1แล้วกันครับผมสามารถ craft ให้กลายเป็นตัวของ Diamond Wide Pickaxe ได้หรือเปล่านะครับคำตอบสั้นๆคือได้นั่นเองนะครับแล้วผมจะพิสูจน์ให้ดูเลยนะครับเมื่อเรา craft ออกมานะครับจะกลายเป็น durability เต็มด้วยนั่นเองนะครับท่านผู้ชมก็ แนะนำว่าถ้าสมมติ pickaxe ใกล้แตกเอามาย่อยให้กลายเป็น pickaxe แบบใหม่ดีกว่านั่นเองนะครับท่านผู้ชมเอาล่ะครับสำหรับตัวของ mod แรกนะครับจริงๆก็หมดเป็นเพียงเท่านี้แล้วนั่นเองนะครับ เราต้องไปต่อ mod ที่ 2 กันต่อนะครับ โอเค มาซึ่งทีนี้นะครับท่านผู้ชมก็ถือว่าโชคดีไปนะครับ กดไลค์และ Subscribe ให้เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อด้วยนะครับผม โอเค มาอย่างแรกอันที่ 2 นะครับ เขาได้บอกว่า break here in case of raining นะครับ หรือว่าคำตอบนั่นก็คือ ถ้าแปลเป็นภาษาไทยนะก็คือ ให้ทำลายบล็อกตรงนี้ถ้าหากฝนตกนะครับ ซึ่งทีนี้ผมก็ได้ทำลายแล้วครับผมแล้วทีนี้มันก็จะมีหีบอยู่ในนี้นะครับท่านผู้ชมคราวนี้เดี๋ยวผมจะต้องเก็บตัวของไอเทมที่ mod ที่แล้วผมใช้ไปก่อนนะครับ ซึ่งอย่างแรกเลยผมโยน2อันทิ้งกันก่อนนะครับ ทับเคลียร์นะครับผมโอเคครับ ทีนี้ mod ที่2นะครับก็จะเป็นเรื่องของกลอบบินนั่นเองนะครับท่านผู้ชมเกี่ยวกับเหมืองอีกแล้วนะครับซึ่งอย่างแรกเลยนะครับสำหรับตัวของ Goblin ตัวแรกนะครับที่เราสามารถเจอได้ก็คือตัวของ Goblin Trader นะครับผมซึ่งสำหรับตัวของ Goblin Trader ก็คือเวลาเราเดินขุดเหมืองไปเรื่อยๆนะครับท่านผู้ชมเราก็จะเจอตัวของ Goblin Trader ได้นั่นเองนะครับท่านผู้ชมเดี๋ยวทีนี้เดี๋ยวผมจะขออนุญาต game mode Survival กันก่อนนะครับผมเมื่อเราเจอ Goblin Trader นะครับ Goblin Trader มันจะเดินเข้ามาปักที่ตัวเราเลยนั่นเองนะครับผมทีนี้เราก็สามารถแลกของกับเขาได้ด้วยนะครับผมท่านผู้ชมอาจจะเห็นนะครับว่าแบบเฮ้ยพี่ฟิวคือของเนี่ยมันสามารถแลกกับ Villager ก็ได้ หรือว่าแลกกับไอตัวของไอ Wandering Trader ก็ได้นะครับแต่ทีนี้มันจะมีประเด็นครับผมของที่เขาให้ในตรงนี้มานะครับคือมันจะดีกว่าตัวของไอ Trader ปกตินะครับเพื่อเป็นการพิสูจน์เดี๋ยวผมจะขออนุญาต game mode Creative กันก่อนเสกตัวของ Villager Villager กับ Wandering เลยกันWander เอ้ย WAND โอเคครับผมนี่สองตัวนี้นะครับปึ๊บปึ๊บนะครับผมซึ่งทีนี้นะครับโอเคVillager มันยิงกับผมมันไม่อยากคุยกับผมเท่าไหร่นะครับไม่เป็นไรครับทีนี้นะครับก็จะเห็นนะครับว่าตัวของ Wandering Trader นะครับให้ของอะไรก็ไม่รู้ครับท่านผู้ชม แต่พอมาเทียบกับตัวของ Goblin คืออย่างน้อยให้อาหารมาโอ้โหแค่นี้ก็คุ้มแล้วครับท่านผู้ชมแถมแลก18 Emerald ได้ตัวของ Diamond Shovel ด้วยนะครับโหนี่แบบโอ้โห Wandering Trader นี่คือแบบไปไกลๆเลยอะครับท่านผู้ชมโหมาขุดเหมืองแล้วเจอไอ้ตัวนี้น่าจะดีกว่านั่นเองนะครับท่านผู้ชม ส่วนตัวของ Villager ก็แน่นอนครับของแย่กว่าตัวของ Wandering Trader โดยตามปกติอยู่แล้วนะครับผมทีนี้นะครับเมื่อเราเจอไอ้ตัวของ Goblin นะครับจริงๆแล้วอ่ะมันก็จะมีของแบบสุ่มๆเหมือนแบบ Villager ที่อยู่ตามถ้ำนะครับอ๋อแล้วก็สำหรับตัวของ Goblin นะครับเมื่อเรากดตีครั้งหนึ่งนะครับท่านผู้ชมหรือว่ากดตีกี่ทีก็ได้นะครับมันจะทำแอนิเมชันตายเลยนั่นเองนะครับท่านผู้ชม แล้วก็เมื่อมันโดนตีเยอะๆนะครับมันก็จะทำการหยิบตัวของของกินที่มันมีมาฮิวมันด้วยนั่นเองนะครับเดี๋ยวผมตีมันอีกสัก2รอบแล้วกันนะครับจะโชว์ให้เห็นโอเคประมาณนี้นั่นเองนะครับและทีนี้นะครับถ้าเราฆ่ามันนะครับท่านผู้ชมเดี๋ยวผมฆ่า Villager เอ้ยฆ่าตัวนี้แล้วกันนะครับ ซึ่งสำหรับตัวของกอบบินนะครับมันจะมีโอกาสที่มันจะ drop อาหารด้วยนั่นเองนะครับท่านผู้ชมแต่รู้สึกว่าเมื่อกี้จะโชคร้ายไปหน่อยนะครับที่ไม่ drop เนี่ยโอเครอบนี้ drop มาแล้วนะครับ คราวนี้มันจะมีอีกตัวหนึ่งครับก็คือตัวของ Vein Goblin Trader นะครับอันนี้ก็จะมีแบบเป็นไฟชุกชวนมาเลยนั่นเองนะครับท่านผู้ชมสามารถเจอได้ตาม Nether นะครับผมของแรกก็จะอารมณ์ประมาณนี้นั่นเองนะครับก็มีประโยชน์กว่า Wandering เหมือนเดิมนะครับท่านผู้ชมนี่ของก็จะเริ่มแบบมีแบบออกสไตล์แนว Nether นิดหนึ่งนะครับท่านผู้ชมอ่ะอันนี้ก็จะเป็นแบบธีมไปนะครับท่านผู้ชมหรือว่าไม่เป็นธีม Nether เลยก็ได้ก็เหมือนตัวแรกที่ผมเสกออกมานะครับก็จะกลายเป็นแบบของที่หาได้ในตามโลกปกติเลยนะครับ แต่ทีนี้นะครับผมอ่ะเมื่อเราตีมันเนี่ยก็แอนิเมชันเหมือนเดิมเลยนั่นเองนะครับทีนี้อ่ะเดี๋ยวผมตีสองรอบแล้วกันนะครับมันก็จะหยิบแครอทขึ้นมากินนั่นเองนะครับผมแล้วทีนี้เมื่อเราฆ่ามันนะครับมีโอกาสที่จะ drop ตัวของแครอทด้วยนั่นเองนะครับท่านผู้ชมนี่อารมณ์ประมาณนี้เลยนะครับผมคราวนี้นะครับสำหรับตัวของ mod ที่2มันยังไม่จบไปเพียงเท่านี้ครับผมมันยังมีเนื้อหาอีกนะครับผมนั่นก็คือถ้าสมมติเราเจอตัวของเอเวนกอบบินนะครับมันจะทำร้ายเราหรือเปล่านะครับคำตอบคือไม่นะครับท่านผู้ชมแล้วถ้าเราทำร้ายมันนะครับมันไม่ตีเรากลับด้วยนะครับท่านผู้ชมนี่เห็นไหมครับ เห็นไหมใจดีขนาดนี้นึกดูดิขนาดเราทำร้ายมันยังไม่ตีเลยนั่นเองนะครับท่านผู้ชมแล้วก็อย่างที่2นะครับก็คือเมื่อมันเจอ monster นะครับท่านผู้ชมมันจะตีตัวของ monster หรือไม่นั่นเองนะครับคราวนี้ผมปรับ difficulty เป็น peaceful อยู่ครับผมจำเป็นจะต้องปรับเป็น easy กันก่อนนะครับผมแล้วก็คราวนี้เดี๋ยวผมจะเสกตัวของซอมบี้มานั่นเองนะครับผมอ่ะซอมบี้จัดการมาเลยไอ้หนูปึ๊บนะครับคำตอบก็คือไม่นั่นเองนะครับท่านผู้ชม ก็คือมันจะปล่อยแบบอยู่ตัวใครตัวมันเลยนั่นเองนะครับมันไม่สนใจกันเลยแล้วทีนี้เมื่อกี้ผมได้ยินเหมือนเสียงฝนใช่ปะมันเหมือนได้ยินเสียงฝนครับ ใช่ครับผมแล้วมันก็คือฝนตกอีกแล้วนั่นเองนะครับท่านผู้ชมแต่ว่าสำหรับตัวของ mod นี้ผมสัญญาไว้ว่าแค่2 mod นั่นเองนะครับถ้าหากฝนตกนะครับท่านผู้ชมก็โอเคมาซึ่งทีนี้จริงๆเนื้อหาสำหรับตัวของคลิปนี้มันหมดไปแล้วนั่นเองนะครับท่านผู้ชม ก็สำหรับใครที่อยากให้ผมเล่นอะไรเพิ่มเติมกันก่อนนะครับผมก็ลองแสดงความคิดเห็นกันได้นั่นเองนะครับผมคือถ้าสมมติว่าฝนตกอีกทีนึงอยากให้เล่น3 mod อันนี้ก็ ผมเอาแบบนี้แล้วกันนะครับมาตั้งกฎกันหน่อยแล้วกันนะครับกติกากันนิดนึงผมขอคลิปนี้ 3,500 ไลค์นะครับท่านผู้ชม ถ้าถึงนะครับเดี๋ยววันเสาร์หน้าเรามาดวลกันนะครับเรามาดูกันครับว่าดวงพวกคุณจะดีหรือว่าดวงผมจะดีเรียกแบบนี้ดีกว่านั่นเองนะครับผมเอาละครับสำหรับวันนี้ผมก็คงขออำลากันไปเพียงเท่านี้กันก่อนแล้วกันนะครับผมก็ช่องนี้ยังอัพคลิปทุกๆวันนะครับวันจันทร์ถึงศุกร์นะครับเดี๋ยวจะพยายามเริ่มเปลี่ยนไปตอนเที่ยงแล้วนะครับหลังจากอาทิตย์หน้าไปนั่นเองนะครับอาทิตย์นี้ยังคงอัพตอน 9 โมงเช้าเหมือนเดิมนะครับเสาร์อาทิตย์ 9 โมงเช้าเหมือนเดิมนั่นเองนะครับท่านผู้ชมโอเคเดี๋ยวผมไปละสวัสดีครับ โอเฮ้อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งเพื่อให้กำลังใจให้ผมทำคลิปต่อด้วยนะครับ